สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แก้วพิเศษเลยเหรอ
เอาใหญ่กว่าเมื่อวานอีก
ย่าอาชีก กอกนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปเก็บวันนั้น
วันนี้ก็มาชมบรรยากาศนะคะ
เหรอ
เสือพาไปกับน้องปุ๊นะคะ ไปรับ
โอ้อันนี้อะไรชาว
น้องๆนะคะนักเรียน
อ๋อกินชาเหมือนเดิม
กลับมาดูน้องน้ำมนต์
ขนมจากไหน
ซื้อ
โรงเรียน
น้ำชาแก้วใหญ่มากเนาะ
ซื้อหรือเขาแจกบ่
ค่ะก็ฝาก
ไม่รู้เขาซื้ออยู่
อ๋อ
คลิปนี้นะคะ
เขาเปิดอยู่หน้า
ให้ดูถึง5นาทีขึ้น
อาคาร
อ๋อ
ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้คลิปน้อยมากนะคะ
โหแก้วใหญ่มากเลยทุกคน
คุ้มนะเนี่ยแก้วใหญ่เนี่ย
ลุงป้าไม่อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะ วันนี้ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเป็นกำลังใจให้
อะไรเป็นคน
<laughs>
พวกเราที่นาด้วยสั่งสินค้าของ
กินอะไรอีกปลาหมึกเหรอ
TP Skin ด้วยนะคะ
เอาวันนี้ไม่กินปลาหมึกเหรอ
สบู่ฮันนี่โซป
ปั๊มเลย
กาแฟ TP นะคะครีมกันแดด TP
แก้วใหญ่เลยนะวันนี้ชาเย็น
แล้วก็ ทีคอลลาเจนนะคะ
แก้วใหญ
ฝาก่ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆของ
เมื่อเช้า
มนโอม
อะไร
ลืมเล่าให้ฟัง
โฮมซับค่ะ
อุ้ยตายหนอน อุ้ยตกใจ
เมื่อเช้าตอนที่เรานั่งรถมามีสายตรงมาจาก
คุณแม่เหรอ
ฮะ
แม่โทรมาเมื่อเช้า
เหรอ สายตรงถึงโรงเรียนยังสายตรงมาว่าอะไร
ถามว่า ไปเรียนหรือยังลูก
ไปโรงเรียนยังลูกกำลังไปแม่ รอกินข้าวกับไก่
วันนี้เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อคืนไม่รู้เมื่อเช้านี้ไม่รู้เป็นอะไรแบบตั้งนาฬิกาปลุกไว้แบบเอานาฬิกาปลุกแบบจ่อหัวยังไม่ตื่นเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
แล้วรู้ตัวตอนไหนทีนี้
ไม่รู้สึก 7 โมง 7 โมงตรง
ยายที่ไปปลุกอ่ะหรือว่ารู้ตัวเอง
ย่านึ่งข้าวทอดไก่แล้ว
แล้วปลุกรอบนึง
อืม
มันก็หลับใหม่ มันก็ตื่นทันที
ไป เอาไงเราก็รอหมิวกับนาเดีย อยากกินเนี้ยไม้เท่าไหร่คะ อยากกินเนี่ย
ไม้ละ 5 บาทเอง
ม.ปลายไม่รู้ว่ากลับไปยังนะเพราะว่าเขาไปแห่เทียนอยู่
ก็แห่จากไหนไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเห็นเขาขึ้นรถไอ้นี่นี่
อ๋อ ก็ให้เฉพาะมปลายไปแห่อ๋อ
แต่ก็หมิวไง
ให้เฉพาะม 4 5 6นะครับ
เอาไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ อันนั้น
แล้วเอาเผ็ดๆไปเลยจะได้ตื่น
เอาอันนี้ด้วย เป็นเท่าไหร่ละ
มานี่แปลกก็หยิบอีกรอบนึง บอก
28ตรงกับวันอะไรอ่ะ
28
ไม่รู้ที่หน้าหรือเปล่าว่าก็ที่หน้าของหน้าอีกที
อืม
ซื้ออะไรอีก
อ๋อ28ก็วันเกิดในหลวง
เหรอ
28ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือวันขึ้นครองราชย์หรือวันอะไรนี่แหละเกี่ยวกับในหลวงนี่แหละ
ซื้อ พี่จะกินอะไร
ฮะ ยังไม่รู้เลย
ไปกินปลาหมึกไป
โอ้ปลาหมึกปลาหมึก
ไปดูปลาหมึกไป
ไม้เท่าไหร่ครับ 50 บาทครับ
อืมร้านเดียวกัน
ถ้า 50 บาทได้6ไม้
เออ
เราก็จะกินอันเนี้ย
หนูเอาไม้
ไปถึงมื้อเย็นเลยไม่กินข้าวเย็นแล้ว
หนูเอาไม้หนึ่งเนี่ยอันนี้ หนูเอากินไม้หนึ่งเอาให้มันได้6ไม้หนูจะเหลือไว้ซื้อน้ำ10 บาทโอ
รวมหุ้นรวม้หุ้น
ยรวมหุ้น
ลวกกันนะครับบ่ต้องย่านตัวทุกแล้วผมมีถุงไม้ต้มก่อนย่างครับ 1 2 3
เอาหนวดมันด้วยเด้อ <laughs> อะไรมียก
หนวดอยู่อันเดียว
ไม่ใช่เพลงนี้เคยเต้นแล้ว
เหรอ <laughs> เคยเต้นแล้วเพลงเนี่ย
อ๋อตะโกนแบบนี้เหรอ
เรียน ไฟเยอร์ไฟเยอร์
เออบาเยอร์บาเยอร์
หมวกด้วยอ่ะ
เอ้ จะพูดก็ไม่ได้แต่มันเป็นท่าของประเทศกัมพูชา
อ่า เดี๋ยวขออุ่นให้
อะไร
เขาโยก
แห้งๆนิดนึงนะครับผม
เงี้ย
อะไรนะโยกอะไร
เพลงเมื่อกี้ครับผม ไฟเยอร์ไฟเยอร์ เคยเต้นแล้วท่านี้เคยเต้นแล้ว
อยู่ดีๆก็เต้น
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขึ้นดูให้ดู
เออเดี๋ยวเขาเปิดใหม่นะเขาเปิด
ท่านี้ออกคลิปไม่ได้ท่านี้ออกคลิปไม่ได้
นี
ท่ามัน่แรงนี่คือมันแรง
มาที่บ้านเลยเนาะ
น้ำจิ้มราดเลยจ้ะ
บ้านเลย แล้วในหม้อคืออะไรฮะ
หม้อต้มน้ำปลาหมึกนี่แหละครับลวกไม่แล้วผมจังได้ย่างครับ
อ๋อก่อนที่เราจะมาย่างเนี่ยเหรอ
ครับก่อนย่างต้องลวกก่อน
อ๋อ
ต้มเอาสุกย่างเอาหอม
ดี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 เคยรู้ไงว่าเขาต้องทำอย่างนี้ก่อนเนาะ
ต้องทำแบบนี้แหละดีแล้ว
บางคนก็ทำบางคนเขาก็ย่างเลย
บางคนเขาก็ย่างเลย
แต่กลัวเด็กปวดท้อง เอาให้สุกไปก่อน
ให้สุกก่อน
เห็นว่าอยู่บ้านม่วงเขาย่างเลยนะ
นี่ก็ย่างหมดแล้วเลยพอ เดี๋ยวลวกแล้วก็ย่าง
เมื่อกี้เราจ่ายตังค์ยัง
ตายพิเศษ
ยัง
เหรอ
แต่หนูเอาตังค์ให้พี่แล้ว10 บาท
ได้แล้ว10 บาทเนาะ
ว่างรอนะคนละหนึ่งกลุ่ม
ระหว่างรอพี่หมิวม.4 นะฮะ แล้วก็นาเดีย
ไหน คนละหนึ่งกลุ่ม
จริงๆแก้วนี้เขาไว้ใส่น้ำมันลมมันเนี่ย
เราก็จะมากินก่อนนะฮะก็กิน
เป็นไง
แต่เราเอาจางไง
ปลาหมึกย่างนะฮะรอก่อน
เราก็จะกินรอนะคะ เห็นไหม มากันแล้วนะคะเด็กๆตอนนี้
ไหน ตอนนี้น้ำมนต์มาแล้ว
เฉลยรถตู้พานาเดียมาแล้ว นี่ไง
อุ้ย เป็นไปได้ยังไงเธอมาในลุคใหม่
เพราะแต่หนูไม่ได้ใส่อะไรข้างใน
ไหนอะเราไม่ใส่เต็มยศเลย
ฮ้อน
จะไม่เปลี่ยนกระโปรงสะเพิ่งมาถึงเลยเหรอ
พี่คะ ไม่มาถึงเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว
โอ้ยดูตา
จะแต่งหน้าด้วย
เธอดูตาเธอมาดูซิแล้วมาแต่งหน้าแต่งตาอะไรบุ๊ใครแต่ง
เพื่อนแต่งให้
ทำไมต้องแต่งหน้าแค่ไปเดินแค่นี้
หน้าตามันเหมือนศพ
โอ้ยดูหน้าดูตาดูคอที่นี่ไม่ไหวไปขึ้นรถกลับ ไม่ร้อนบ่
แล้วเขาเดินแห่จากไหนไปไหน
วัดหลังตลาด
วัดเสบุญเรือง จากโรงเรียนไปวัดว่างั้น
เออไป
ใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ไม่รู้เหนื่อยร้อน
โอ้
ไม่รู้ ตอนนี้ก็กินในระหว่างทางก่อนเดินทางนะคะ
เสื้อแขนยาวนี่ออกแบบตัวบ้าง
ก็ยาวลุงเสือตั้งแต่วันไปดูหนังไง
ไม่มีใครมีใครช่วยเลยเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยววันเสาร์จะไปดูเรื่องอะไรนะ
ฮะ วันเสาร์
ไปเดินทางกันค่ะ
อ๋อเรื่องอันนั้นเหรอ
วันเสาร์ก็จะไปดูหนังอีกแล้ว
บายอันนั้นเหรอ
น้ำมนต์บอกจะไปดูเรื่อง
บายอ้อเหรอ
ไม่ใช่ เรื่องอะไรน้ำมนต์
อะไร
ซูเปอร์แมน
พี่จะดูจริงๆเหรอ
ซูเปอร์แมน
เฮ้ยดูโซแมนดูด้วยคิดถึง
ฮะ
ขึ้นหลังคาเหรอ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องอะไรเนี่ย
บอกไปก่อน
ขายอ้อ
เฮ้ยดูด้วย
ยังก็รู้จัก
teaser มาน่าสนุกจะตาย
อันนี้ก็กินอย่างเดียวจ้า
ขายอ้อเป็นหนังผี
ตอนนี้คือในขณะหิวนะคะ
องอิง
เดินกี่โมงเดินกี่โมงหมิว
บ่ายโมงตรง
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 จนถึงบ่ายสามเนี่ยใช่ไหม ที่เห็นขึ้นรถไอ้นั่นน่ะรถกระบะอะไรครูมาน่ะบอก
เขามากันอุ้ยก็ปล่อยให้หนูเดินนะคะ
เหลือหมิวคนเดียว
ไม่หนูเดินมากับเพื่อน
เอาเพื่อนคนอื่นขึ้นรถกระบะแล้วครูไม่มีรถพอบอก
รถไม่พอใครอยากขึ้นไหมตอนแรกก็จะขอรถชาวบ้านติดมายุ
โอ
แต่มันไม่มีใครขับไปทางโรงเรียนเลยอะ
้ เหรอเขาไม่นี่เลยบอก
มันเหนื่อย
เราไม่ได้ลืมอะไรเนาะโทรศัพท์เรา ก็กลับบ้านนะวันนี้เราก็เดินทางทั้งวันนะ ก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะ
ออกจากวังปู่ 9 โมง
ไม่ไปดูหนังดีกว่าจะอ่านหนังสือ
กลับถึงวังปู่ก็ประมาณสัก 5 โมง
อาทิตย์ที่แล้วก็ไปแล้วไม่ต้องไป
9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ไปอะไร
ใช้เวลา
หลง
อาทิตย์ที่แล้วก็ไปแล้ว
นอกพื้นที่ในวันนี้
รอหนังเข้าเน็ตฟลิกซ์ก่อนพอหนังก็เติมมาละ
หยุด4 วัน ทำอะไรจ๊ะ
ใคร
หยุดยาว4 วันตั้งแต่วันที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
10พรุ่งนี้เนาะ
ใช
10
่
11พฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์
ใช่ยังไม่กิน
4 วันเลย 11 12 13
4 วันนะคะเด็กก็หยุดเข้าพรรษา เข้าวัดทำบุญ ไประหว่างเดินทางนะคะน้องน้ำมนต์ก็นั่งหน้ากับพี่เสือนะคะ เราก็นั่งกับสองสาวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะเด็กก็มากันแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะชมคลิปไม่ข้ามด่าน
นี่ดูไอ้บุญ
อะไร
ไอ้บุญ
เอ้าทำไมมีอยู่ในไหน
สตอรี่
อะไร
สตอรี่นะแฟน
อ๋อเขาก็อันนี้เหมือนกันใส่ชุดอันนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ